สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำยำปลากระป๋องทานเองที่บ้านนะคะ ยำแบบสไตล์ของแม่บ้านเองนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปลองทำทานดูได้นะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ทำง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันดูค่ะ นำมะเขือนะคะ หนึ่งลูกนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ นำมาหั่นค่ะ หั่นไม่หนาไม่บางมากเกินไปนะคะ หั่นประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรานำไปแช่ไว้ในน้ำเกลือนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เขาจะได้ไม่ดำนะคะ พริกขี้หนูค่ะ สองเม็ดนะคะ ล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาหั่นซอยนะคะ ตะไคร้เช่นกันนะคะ หนึ่งต้นนะคะ หั่นซอยค่ะ ผักชีฝรั่ง หนึ่งต้นนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วมาหั่นซอยเช่นกันค่ะ มะม่วงนะคะ ใช้มะม่วงเปรี้ยวครึ่งลูกนะคะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ หอมแดงค่ะ สี่ถึงห้า หัวซอยค่ะ ปลากระป๋องนะคะ ใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ สองกระป๋องนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือที่เราซอยไว้นะคะ หอมแดงค่ะ มะม่วงฝอยนะคะ ตะไคร้ซอยค่ะ พริกขี้หนูซอย ผักชีฝรั่งซอยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แม่บ้านก็ปรุงแค่น้ำปลานะคะ ว่าเพราะว่าปลากระป๋องก็มีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะคะ มีหวานอยู่แล้วแม่บ้านไม่ไม่ใส่น้ำตาลเพราะไม่ชอบนะคะ ถ้าใครอยากจะปรุงหวานหรือว่าเพิ่มเผ็ดอะไรก็ทำได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ปลากระป๋องก็เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ แต่ใครจะชอบบี้เละๆก็ได้นะคะ มะเขือก็จะไม่ดำนะคะ เพราะเราแช่ในน้ำเกลือนะคะ ทำง่ายก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วคนในครอบครัวก็ชอบทานมากๆค่ะ ปลากระป๋องที่แม่บ้านใช้ก็ตัวใหญ่ดีนะคะ น้ำซอสก็เข้มข้นอร่อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นเบะเล่งเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดด้วยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ